สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับฟังประกาศกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวร้ายไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าคลังก็ได้ดับฝันสำหรับคนละครึ่งเฟสที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าจะไม่ไปต่อแล้วจะหาเงินมาใช้ในมาตรการจำเป็นอื่นๆเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองครับผมก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลังก็แย้มแล้วว่าจะไม่ไปต่อคนละครึ่งเฟสที่ 5 ชี้รายได้ของประชาชนนั้นเริ่มกลับมาแล้วควรลดมาตรการพร้อมสั่งสสค.ประเมินเศรษฐกิจหาแหล่งเงินนำมาใช้จ่ายโครงการที่จำเป็นจะกระตุ้นเศรษฐกิจเท่านั้นเอง เมื่อวันที่ 22 เมษายนก็คือวันนี้ 2565 นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีที่มีข่าวออกมาว่า นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลังไปหาแหล่งเงินกู้และผลักดันโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 นั้นอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันซะแล้วเพราะจากที่มีการหารือกันคือให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาแหล่งเงินเพื่อนำมาใช้จ่ายในโครงการที่มีความจำเป็นเท่านั้น นั่นเอง ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 นั้นนายอาคมกล่าวว่ายังต้องพิจารณาว่าจำเป็นหรือไม่เพราะเนื่องจากเป็นมาตรการที่ใช้งบประมาณสูงและกระตุ้นเศรษฐกิจได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นขณะนี้ที่การแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนนั้นก็ช่วยในระดับหนึ่งในช่วงที่ยังเผชิญปัญหาเรื่องรายได้แต่ขณะนี้เศรษฐกิจเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วรายรับของประชาชนเริ่มกลับมาก็ควรจะลดมาตรการดังกล่าวลงและเข้าไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อให้ประชาชนกลับมามีรายได้เพิ่มซึ่งขณะนี้ก็ได้ผลักดันมาตรการผ่านแบงก์ของรัฐไปแล้วนั่นเองพร้อมกล่าวย้ำว่าเราไม่ได้พุ่งเป้าที่การกู้เงินและได้สั่งการให้สำนักเศรษฐกิจการคลังไปพิจารณารายละเอียดต่างๆรวมถึงการประเมินภาวะเศรษฐกิจและความจำเป็นในการเข้าไปดูแลและออกมาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนเพิ่มเติมซึ่งล่าสุดรัฐบาลก็ได้ออกมาตรการช่วยเหลือแบบเจาะจงเฉพาะกลุ่มไปแล้วและส่วนใหญ่ใช้งบกลางเมื่อได้ข้อสรุปที่ชัดเจนก็จะรายงานให้ที่ประชุมรัฐมนตรีหรือครม.ให้รับทราบกันต่อไปนั่นเองเรากู้เงินเยอะแล้วเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆบางประเทศก็มีการกู้เงินจำนวนมากกว่าเรา และขณะนี้หลายประเทศก็เริ่มเข้าสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจแบบปกติก็คือเน้นไปที่การลงทุนในส่วนของไทยก็คือการเร่งเบิกจ่ายงบลงทุนและเราต้องดูแลเรื่องวินัยการเงินการคลังด้วยแม้ขณะนี้รายได้ของรัฐจะเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงเดียวกันปีงบประมาณ 2564 ก็ตามนายอาคมได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับ ขณะที่ความคืบหน้าในการใช้จ่ายภายใต้พรก.เงินกู้เพิ่มเติม 500,000 ล้านบาทนั้นขณะนี้เรายังกู้ไม่หมดคาดว่าจะเหลืออีกก็ประมาณ 70,000 ล้านบาทซึ่งการจะกู้ก็ต้องดูในเรื่องของความจำเป็นในการใช้เงินและเป็นการทยอยกู้ไม่ใช่กู้มารอไว้เป็นก้อนเลยทีเดียวนั่นเองครับนี่ก็คือรายละเอียดต่างๆของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับที่ดับฝันสำหรับใครที่รอคนละครึ่งเฟสที่5นั้นก็คงจะไม่มีหวังซะแล้วนะครับผมเพราะ คลังก็บอกแล้วว่าประชาชนหาเงินเองได้แล้วนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ